ที่ได้องค์ใหญ่
พี่น้องโอ้ยอันโอ่งอยู่พี่ใหญ่ๆนะพี่น้อง เฮ้ยองค์ตรงน้ำฝน
โอ้ มันแน่ แม่ดีมน่ะ
น้ำเต็มอ่ะนี่เที่ยงหน้าลุง
องค์ใหญ่ ปลาหมกกัวชุก
ข้าเพื่อ พี่น้องวันนี้เฮากะ
กัวชุกก็เจ้าคือบ่เอาว่ะ
เอามา
เออ
สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมสาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าพี่น้องสบายดีพี่น้อง ฟังลาวฟังไทยเลยก็อยู่ต่างประเทศนำเด้อตอนนี้หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนาะเฮาอยู่หน้าลุงพี่น้องอันนี้ก็เที่ยงหน้าเพิ่นอันนี้ก็สวนมันอันนี้ของลูกเพิ่นนะแม่
อืมของหลวงเพิ่น
อันนี้ของลูกชายเพิ่นอันนี้ของเพิ่นอยู่ทางลุมเนาะเฮาก็สิไปลกกาได้พี่น้องมาลกการับจ้างอยู่ไทยได้เด้อ
มาหนึ่งหาหา
ห้าบาทแล้ว
หาบาทเนาะ
พี่น้องห้าบาทเงินไทยเด้อเป็นเงินลาวก็สิอยู่ประมาณอยู่
เท่าไหร่
ห้าบาทเท่าไหร่วะ สองพันบ่แม่
สองพันบ่ สองพันกี่บ่
สองพันห้า ห้าบาทนะสองพันห้าร้อยกีบพี่น้องอยู่ลาวนะดีมจ้างนะมัดบาทกว่าๆเนาะอยู่พี่มาโลกามัดห้าบาทเนาะ
สองพันห้า
พี่น้อง
ประวัติโกมาเด้อโลกาพวกมันเนี่ยมันเพิ่นน่ะ เนี่ยมันเพิ่นน่ะงามๆน่ะ
ว่าบัดแล้วจังเบิ่งมันนั่นแหละสิรีวิว
เออแล้วจังเบิ่ง
อันนี้ทางไปหน้ากันนะพี่น้อง มึงแน่สุดข่อยมาโลกานะใส่ชุดเดียว ชุดเดียวมาหอดที่แรกพี่น้อง กะชิปไลนะแม่ชิปไลไอ้กาปลูกอะไรก็ห้องลุงนี้ต่างหาก
สิบไร่ เรียมสิบไร่อันจักเฮกตาร์สองเฮกตาร์
สองจ้ะหอดบอกพี่จ้าเก่าจ้ะ ไปเด้อพี่น้องเด้อมาโลกาได้ ดีมาโลกาอยู่ไทยครั้งแรกเลย ไปไปไป ย่างลงไป ไปเด้อพี่น้อง ไปโลกาดำนา
โอ้ยมันเย็นเลยเนาะ มันอากาศดีเลยว่ะ พี่น้องค่ะไกลีมาอยู่สิ อย่าเลี้ยงนอนอยู่นี่ก็ยังได้นะมันลมเย็น
นี่เรื่องนะพี่น้องโอ้มีเรื่องแปลงหลัง
เออพี่น้อง
ใส่เสื้ออายเพิ่น <laughs> ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ
เรียบแน่น่ะ
เฮียมันใหญ่ค่ะ โมเมนต์เขาจะดำห้างบ่
เรียกว่าสิเขา
ตะกาจักตาน่ะสองอ่ะ พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดตะกาลูกเนาะตะกาเพิ่นน่ะตาหนึงแต่ว่าก็เป็นตาใหญ่เนาะหน้าจักไรปะ <laughs> หน้าจักไรบ่ฮู้น่ะก็คือสิ ได้ปีนึงน่ะเพิ่นว่าถามมันงามได้ปีละร้อยสอบเนาะ
มาจากไรกับหมู่
ฮะ
มีปืนห้าลาย
สีไลกลัวพะนะลุงไว้
สีลายกลัว
สีไลกลัวเนาะอันนี้นะพี่น้องอยู่บ้านดิมนะมัดละบาทประมาณบาทกว่าๆตอนนี้นะ
<laughs>
ถ้าถ้าย่ามแบบคนหลายๆกับประมาณสองบาทอยู่พี่นะมัดห้าบาทนะพี่น้องก็เลยสิมารับจ้างอยู่ฝั่งไทยไปแล้ว
ห้าบาท
<laughs> มาเด้อพี่น้องเนี่ยสุดกับมาแต่ฟังลาวเลยค่ะถ้าละเปลี่ยนมาหน้าเลย ภาพมันยังมาลกเนาะ อันนี้มันบดหายแล้ว ไปดู
อ้าวอย่าว่าได้จะเป็นต้มตัวนี้ไปเจอที่ตก
เป็นที่ดอกแบบซักเอา
บ่เป็นเช่นดอกพี่น่ะ
เสื้อผ้าก็อยู่เหินแล้วน้อยเสื้อผ้านะ
โย่เฮาบ่ได้เปลี่ยนมาเลยเลย
เตะบ่
อ้าว
เตะเพิ่งจะกำ
มาเด้อพี่น้องมึงมันว่าสีลกยากหรือลกง่ายเนาะ
ยากเลยแหละ
ยากบ่
เออพุ่นทางกลางมันจะไง
เดี๋ยว
ไข่นี่
เอาหาลกวันง่าย
โอ้ยมือกล้องนั่น
คนมีขั้นจองได้พี่น้องลกไก่
โอ้ยไม่แน่น่ะเพิ่นมีกระจ่องแน่
ก็ขังจ้องที่แหละนะจ้องนะไปขัง ขังให้เขาทายเบิ้ง
อ้าว
กามันมันหอดเนื้อแล้วนะ
หอดแล้วแต่ว่าว่าได้ใส่ปุ๋ยแล้วมันบ่งาม
พี่น้องมาเด้อ
ป้าโต
โลกาอยู่ฝั่งไทยนะกาเพิ่นอยากเสียมหยามแน่เพราะว่ามันอายุหลายแล้วนะมันเดือน
พี่น้องมื้อแน่กะเพิ่นน่ะ อยู่พี่บ่เขียวได้กะน่ะเนาะออกสีเหลือง
เยอะลุงนิดว่ามาเบิ่งตอนกลางคืนว่าเคี้ยวไว้เลย มันก็อยากสิแบบเสียบหยามจังหน่อยพี่น้อง
พูนบ่บ่อยเพิ่นก็อยู่พุ่นได้
จังหน่อยบ่โลกาใช่ไหม
เออเพิ่นบ่โลกะพูนอยู่ผู้เดียวเพิ่น
มันอยากมันอยากดึงเสือเนาะ แบบ แบบมันครบขวบเดือนแล้ว ได้ลกหยาได้
เออ มันเป็นหน้าแบบเป็นอันนี้นูนลงมาลุ่มลงมาเนาะ
เบิ่งท่าดึงเด้อพี่น้องว่ายากหรือง่าย ท่าดึงท่าดึงยากหรือท่าดึงง่าย สุดลกกากับป้า
ต้องใส่ศพมือแล้วพี่นางเอ้ย กะน่ะ ใส่ศพมือ อันนี้ก็พี่นางเนาะ อันนี้ก็ลาน <laughs> หญ้าค่าเอาอยู่บ่
บ่แล้วสิได้ตัดถิ่มนี่
เออ เดี๋ยวว่าเอาไว้มุงมันเย็นแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ ลกกะลกกะ มัดละห้าบาทพุ่นเด้อ
ฟังไทยนะวะ
อยู่ฟังไทยห้าบาทเด้อพี่น้อง
ป้าก็ถ้าแม่นรถอยู่บ้านเฮามัดละห้าบาทได้ร้อยมัดละล้านได้
ฮะ
ห้าร้อย
ร้อยมัดหาร้อยเนาะ
เออร้อยมัดห้าร้อยบาทหมดแล้วจ้ะ
หาร้อยกะสองแสนสองหาดะ
อืม
หาร้อยนะ
โอ้ยมื้อหนึงได้เป็นอันนี้ผมบ่จักได้สองร้อยนะ
ได้เป็นพัน
ได้เป็นพันบาทหมดแล้วจ้ะ
ได้เป็นพันบาทใช่ไหมพี่น้อง มาเบิ่งว่าไม่ดีดีมกับไม่เรื่องที่ได้จังหมัดเนี่ย กามอยากห่างอยู่เนาะแต่ว่าที่บ่นะ
กล้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วมันอันหยาบ
แม่นอันไม่เลี้ยงนะไก่
เที่ยวของเจ้าได้เท่าไหร่พี่น่ะ
ไก่สิโลกสี่หามื้อ
ฟังเนาะ
ที่งอดาก็เบิ่งก่อน
น่ะ
น่ะเราถามหา ไปได้ผัวพลังหาผัวให้ข่อยแน่
มันก็อยากได้ผัวพลังพ่อละ
อืม
ข่อยโลกกาเมื่อยเลยเด้
พลังว่ายากตายอยู่
อ่า ฝรั่งเว้าเนี่ย
โลกการับจ้างเมื่อยอยากได้ผัวพลัง มันจังบ่ได้เฮ็ดงาน
พลังผีเป็ด พลังผีเป็ด
ไอ้แวงดูโพพลังหนังซึ่งลึกสกัดนี่ไม่จัก ว่ามีเปลี่ยน
ได้ผัวพลัง
ฝรั่งอันอันเจ้าน้อยมาแบบว่ามาขายหน้าให้แม่อันให้ลูกแน่แบบว่าจ้างทางเมื่ออยู่ เอาอีกแล้ว
ได้ผัวพลังก็บ่ได้เล่นโลกกาแล้วเนาะ
อืม
ลูกการับจ้างมันก็เมื่อย เพื่อสิได้แต่ละมัด
เด้มีโลกกิบลู
มัดมือก็บ่ได้พ่อลอย
โอ้มันคือใส่สุดโลมาแท้บาดนี่
ก็อยากลก
เด้อเด้อปูตัว
เจ้าได้เท่าได้แล้วเจ้าน่ะได้จักมัดแหละ
โอ้ย ไอ้กาสี่สิบกว่ามัดหนึง
เออ
เลยจักบาท
สี่สิบกว่ามัดมันแรงเจ้าก็ได้อีกสี่สิบอ่ะบาท
นี่หาทำเขาก็บ่ได้ฮอตร้อย
ถ้าเอาลอยมาไปได้หมดหนึ่ง
ร้อยมากก็หาหาร้อยบาทอ่ะ
โอ้โหด็อกเตอร์อี
<laughs>
โหด็อกเตอร์อี
เฮ้ เยอะมาละหาบาทเนาะ
อยู่บ้านโลกง่ายอยู่บ่ดี
ฮะ
อยู่บ้านโลกง่ายอยู่บ่
ลกง่ายกว่านี้ไล่เสือ
แม่น อันนี้กล้ามันลกยาก
อันนี้บ่เขาว่าน่ะเอาปุ๋ยใช้หลายของลกน่ะบ่ได้ว่าความเรียงง่ายน่ะ
เขาบอกให้ปุ๋ยเกลือไหม
ประมาณอีกสี่หามืออันเนี้ย
ปุ๋ยเกลือไม่ใส่
อืม
สี่หามือสี่จ้ำ
เกลือมาใส่
แบบหากมันอันนี้เด้มันมันบางลุ่มหากมันน่ะมันพลอยนี่
หามันหามันสีมัน
อยู่พุ่นน่ะก็เจ้ามิตรเฮ็ดนี่นะ
อืมเห็นนั่น
เขาไปลกนั่นมื้อเดียวของจุข่อยน่ะ
โอ้
สิบคนพุ่นนั่นแหละ
กล้าลงง่ายบ่
ตะกะน่ะมันน่ะ ตาบ่ใหญ่ดอกมันสามตาจุข่อยเฮ็ดน่ะ
โคตรกว่าหรอแม่
กล้าทีบ่
กะ
หัวแล้วจ้ะ
กะที่เติมแล้ว เด้อพี่น้องเด้อมาลกกะซอยอยู่เพีย
อยู่อย่าโทษโทษ
อย่าโทษทอนพี่น้องมาเด้อพูน อย่าเลี้ยงน่ะอยู่ผีเลยได้
ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็เบิ่ง
บ่อยู่บนหัวเลยเด้อ
เบิ่งโลกกาแล้วก็คิดฮอดบ้านไปอยู่กรุงเทพก็ได้
เออ
คิดฮอดบ้านอยากมาโลกกาอยู่บ่อยู่กรุงเทพ
เอออยากมาแล้วบ้านกินฮอดบ้านเห็น
อยู่ประเทศนอกก็อยากมาฟัง
อืม
บ้านเจ้าของแล้ว
เบิ่งธรรมชาติเนาะแล้วก็กินฮอดบ้านแล้วลางคนก็
เออเบิ่งธรรมชาติละม่วนแล้วเนาะสดชื่น สดชื่นตาเท่าใด
อืม
อยู่บ้านนอกก็ได้
ลางคนก็จะสิเบิ่งตั้งแต่ธรรมชาติได้
เลยต้นน้ำกันนี่
เบิ่งภูเบิ่งผาเบิ่งต้นไม้ต้นตอกไปพู้นแหล้ว
เนาะ เบิ่งผูไอ้เจี๊ยบจะพาเราไปทายอยู่ผูนะไอ้เจี๊ยบ
อืม ดำหน้าแล้วก่อน
ไปตันเลย
อืม
ผู ค่ะ
ไปว่าน้องแค้น
โอ้ยผักเบิดนี่
อืม
ไปคืน
อืม
มันนี่กาวิวมันก็ได้อัน ได้ว่าผูกพา
ขากะลิกะเพิ่นแข็งๆอะเนาะ
แข็งเออ แต่เขาจะมา แต่เขาจะมาเที่ยว
มัดใหญ่ได้ดิเพิ่นเฮ็ด
มันใหญ่อยู่บ่นะ
มัดใหญ่ได้เพิ่นเฮ็ด
มันจะมันน้อยบ่
กับ
กับบางคนนะบางคนก็
แล้วแต่คนเฮ็ดบางคนก็น้อยบางคนก็ใหญ่
โอ้พี่น้อง กาเพิ่นเดือนฝ่ายแล้วจักโมง
ค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ฮะ
กำลังเลิกหัวมือท้องมือนะ
สามสิบสองมื้อสนะกาเพิ่นน่ะ กาห้าน่ะสักเจ็ด
ข้าวเพียงก่อนพี่นางสิบเอ็ดหมอ
พระเจ้า
พระเจ้าบ่นี่
เออ
แน่
อาจารย์อย่างเป็นราคา
บ่กินข้าวนึ่งบ่ เออกินข้าวเก่า
อยู่เล่า กินบ่เบิดแต่กูก็
พี่น้อง <laughs> หากาเลยเบิ่งเด้อว่ามันสิหยาหรือเปล่า <laughs> เบิ่งหากากะสิฮู้เนาะ ฝน ฝนตกนี่แม่เนาะคือสิบรรยากาศดี
นกง่ายข้าวเดียว
ลกมือ
จะเจ็บมือละ
กะมันแก่เด้เนาะ เตะกับข้อบ่ฮักดอกบ่
อืม
เพราะมันแข็ง
เตะลงไป
เลี้ยงคือบ่เอาเสือห่อ
เออแป๊บนึงมัดแล้วก่อน
เอาขันจ้องไปข้างมันเป็นสีดำ
อืม บ่ ดำก็ยามา
จะปะจะทอดชะนีบ่ จะบ่บายขี้ต้ม
ได้เสื้อกับไม่ได้เหมือนกัน
เฮาและสิบายขี้ต้ม <laughs> สูตรเฮาบายขี้ต้มว่ะ
มันเป็นการไหน
ถ้าถอดใส่กระสอบมา ที่บ้านเฮาก็ถอดใส่ไม้ได้พี่น้อง พี่ได้ถอดใส่กระสอบจะเพียงว่าเพียงได้สีดำเองนะ
คอยก็บ่เพียงคือกัน
บ่ธรรมดาก็จะเอาแป้นไว้หน้ามันจังเพียงค่ะ เอาแป้นถอ
ตังอยู่ตังมันน้อย
อ่า
เพิ่งแดด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพียงระบด
นั่งอยู่เตียงเหมือนคือว่าเย็นเย็น ลงมาให้หน้าผมว่า
เออผลบ่มีเนาะขนาดหน้ารูปยังบ่หง ว่าว่าผลบ่มีดีทางผี คันสั่นหน้าเจ้าถ่วมและหน้าเจ้าพี่หน้าคำโตคืออยู่บ้าน
ตกก็อยู่พุ่นบ่
อืม
บ่เมื่อคืนนี่นะมันตกแถวคนแถวบ้านนั้น ให้สายไปทั้งคนตกแต่แหง
ตกไปทางมุกดาหารพุ่น
อืมเพราะว่าเนี่ยไปแล้ว
มุกทหารดังหึมหึมไปข้าวเดียวบ่ได้ว่าเอาแน่ได้หรือหึมหึมมาผลน่ะป้า เมื่อคืนนี่ขอจน
มันตกแหงได้ทางไป
มันถ่วมอันกี่พายขอขอยบ่ลูกมาเบิ่งซะขอยเซยนอนเซย
มันดูพี่น้องมัดกลาง
เด้มันกาสะดีมพี่น้องใส่ได้อยู่บ่
ใส่บ่ได้จะดำเอง อย่าเพียงพันใดบ่พี่น้อง เด้
อ่า
เด็ด
อ่า
แม่บังดู
ว้าตัวหัวดวนเนาะกะเนาะ
แม่หัวดวน
กะหัวดวนได้นี่นะ
ไม่เรื่องว่ากะหัวดวนพี่น้องโอ้มัน มันอันนี้เด้บ่ได้ใส่คุยเนาะใส่แต่เฮิงมาจ้ะ หรือว่าบ่ได้ใส่เลย
เรามักเธอเธอเล็ก
เออใส่แต่เทื่อแรกบัดนี้บ่ได้มาใส่อีก
ใส่แต่ทำอีททำอีทเราเห็น
นี่ไอ้กะโลกเนาะ
แล้วเราบ่มาใส่อีก น้ำก็บ่ได้มาจุดใส่
คันแม่นเขาเจ้าลกจางอีหวานห้ามเขาจักว่าโอ้คือมาลกหญ้าแท้เนาะ
โอ้ยเขาก็บอกขึ้นราคาเลยพี่
อืม
เขาเจ้าขึ้นราคาได้น่ะ
น้าเอ้ย ขึ้นราคาเด้อเขาเจ้าเอาเขาเจ้าเอาเนี่ย
เงินปลาลึกอะไรบ่
มัดละบาทสี่สิบเขาจ้างก่อนหมู่น่ะ
เออ
มัดเจ็ดร้อยเด้
มาดิไปดำกับมือละร้อยกว่าโอ้ยมาซื้อกิน
ดำก็ร้อยสี่สิบ พี่น้อง มีคนกั้งคันจ้องให้
ไปถือกันแล้ว
ทำไมไปจ้างทางวุ่นมาดำแล้วจังสาวคนนะครับ
เด้อ เออ อยู่ฟรีนะวันละสามร้อยบ่ ดำหน้านะ
อันจ้างปล่อยกับสามร้อยห้าสิบ
ฮะมามาพี่หลาขั้นจอง
เข้าเสื้อไม่เป็น
พี่น้องกังขั้นจองเด้อ
มีที่ถอดยอดนะเทียบ
เดี๋ยวมันลุกทางกู อันนี้ช่วยกันลุกมันยังเหลืองว่าถื่อนพุ่นนะ ว่าด่วน
กะหัวดวน บอย
เดมีคันจองมาแล้วพี่น้อง คันจองมาแล้ว ดีโอ้มีคนกลางคันจองหาแล้วในค่ายในนั้น นี่พี่น้อง
เหียมากลางทางไหนกะ
ก็คือแม่มันโลกทางที่มันจะมีเฮลจังได้ผู้หมัด แม่มัน
ไปมัดมันลาที่ไป
เอานี่
อืม
เขามีเสียนหมัด
อ้าวพวกที่กลับไปกลับมานะไปแห้วสิเจ้า
พี่น้องเดี๋ยวสิเอากล่องไว้ก่อนนะเฮาก็สิไปลกกะก่อนบัดนี้ ประมาณนี้แหละ บรรยากาศตอนนี้
นะฮะ
ฟาดมันเรื่องมาธรรมดาเด้อ มีกังขัดจอง กังขันลม
พี่น้อง เป็นพลังพลังกังนะเจ้า
มันแดดนะพี่น้องก็เลยกังขัดจอง เดี๋ยวนี้ดีมก็มีเรื่องหักกระไดลอยสามมัดเนาะเอาเหล็กซูนออก เอาเหล็กซูนออกเลยจ้า บรรยากาศตอนนี้อู้หยาค่ะพี่น้อง หญ้าที่ว่าอันมุ่งนะบ่แม่
หาหมุนเลย
หญ้ามุ่งเนาะพี่น้อง อยู่บ้านห้างบ่ค่อยมีเนาะแม่อยู่เป็นซอกแล้วจ้ะ
ไปอันเนี้ยบ่อยๆฮะ
บ่ที่ไหนเพิ่นบ่ลก
อันเนี้ยเพิ่นหมุนไปห้างก็ขึ้นไปโน้
ที่ไหนปินกองไปสิว่าบ่ลกกะออกเลย พี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้ เด้
อย่าลูก เริ่มแล้วเริ่มแล้วเพิ่นนี่กำลัง กำลังได้ที่ ลัดตรงไปนี่
อ้าวมันตกทางนี้บ่
เออไปนี่
อันนี้บ้านเฮาไว้ทางนี้
โต๊ะแบบเดียวกันแหละบ้านห้าบ้าน
ไปนี่มันสิออกลัดออกบ้านนาคำน้อยบ้านนาชีนวลขามไปบ้านสมปอยพระคะ
มันว่ะ พี่น้องขนาดนี้เฮากับลงกลับเนาะว่าตะเลเวนขึ้นมาตกทางนี้
เพราะว่าทุกขี่รถมาจังซี่เด้ขี่ไปจังซี่ล่ะโค้งขึ้นมาจังซี่
แต่เตียงกับตกทางเดียวกันเนาะ เออ เออ <laughs> ลงพี่น้อง ลงวะตะเวนขึ้นตกทางนี้วะ
ลงที่ลงแดนแหละบาท
โอ้ยตกลงมาเนี่ยแม่เนาะ ตกแบบดังๆ เป็นได้ไหมเหลือง
ผู้กะสำบายแห้งเลย พี่น้องเอ้ยกะเพิ่นสบายสำบายลกกวดเอากวดเอาตามลกขนไก่
ดึงบางท่าดึงได้พี่น้องว่าสบายนะ
หัวดวนไปทางหน้า
พี่น้องอันนี้กะสิเป็นมัดกะเนาะอันนี้ห้องคุณป่าเนาะ อากาเพิ่นกะไก่เคียงเดียวกัน แม่ของฮัดจักมัดน่ะ
นี่ของมันยังเหลือง
อันนี้ก็ของฮัดเนาะสาม
พี่น้องจ้างอยู่บ่มันยังเหลืองน่ะบ้านหาหาวะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบเอ็ดสิบสอง
พี่น้องจ้างอยู่บ่มันหาบาท
นับกันได้มีเรือสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามสิบแปดอีกสองมัดกับสี่สิบเนาะ โยสองคนสามคนลุงนิดลกนะ <laughs> อีเมม
พี่น้องเด้อมากะ
มัดกะมีเรื่อง
ตามอยู่บ่มาติดต่อเด้ออยู่
เด้มัด
ตอนนี้อยู่ยโสธรเนี่ยเดือน
แม่มัดกะดินสาวลาวเด้
ถ้าอยากได้มีเรื่องมาเอาเด้อเป็นโลกการ
<laughs> มัดละจักบาท
ว่าเจ้ากะอยากได้มีเรื่องมาติดต่อ
อันนี้เหรอมัดกะฮะนะแม่ แม่แม่บอกมัดกะฮะน่ะก็แม่นแล้วเนาะ
เออมาติดต่อเด้อว่ะ
มัดกะดินสาวลาวสิบแปด ถ้าเป็นมื้อนะมื้อละเท่าไหร่ เป็นมื้อนะ มื้อสามร้อย
พอรายการที่ผู้หมักเนาะ ดำนะอันมือละสามโลกในมือละสี่มีโรค
สามร้อยเลี้ยงเข่าสองขา
ลกละมื้อละสี่
ข้าวบ่นี่ มื้อนี้สี่ร้อยมื้อนี้ข่อยนะ
ลกมื้อละสี่ร้อยมัดละห้าบาทเด้อจ้ะพี่น้อง ก้าหญ้านั่นต้องลกเป็นวันเด้อมันถ้าลกเป็นมัดบ่ได้ <laughs> รูปคนลกเด้อ ไปบอกว่าวันพุ้ยวันเธอเดียวแต่เฮิงเนาะ
บิดซาก
ปีศาจเลยพี่น้อง งับขั้นจองไว้แหละ <laughs> บรรยากาศอัน
ลกยี่บ่เดี๋ยวนี้
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะรวมแล้วน่ะได้ฮอดบ่สองร้อยปลายเนาะ
มือกันเยอะทอดเลย
เฮาก็ได้สามสิบแปดซุมป้า
โอ้ไหนเล็ก
หอยเนาะสามร้อยเนาะ
นี่
สามร้อยพี่น้อง
บ้านฉันนี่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 
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องมัดกะดิเพราะมัดกะของชีวิตก็สิประมาณนี้ คล้ายๆกันนะพี่น้องนี่ห้องดีจ้าลาวกับแม่ได้สามสิบแปดมัด โอ้เกือบได้สองร้อยเนาะ แล้วอีกสองมัดหาสี่เศร้า
เจ็ดสิบกับเจ็ดสิบร้อย
<laughs> ประมาณนี้เด้อพี่น้องมันกะช่วยผมไป ดรีมสาวลาว สิบแปดห้องดีมขึ้นไปตัดคลิปว่าหันพี่น้องชั่วโมงหนึ่ง หันได้ลุงแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาเต้นนี่เนาะเต้หวย กสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กสิได้พ่อแล้ว ตกเจ็บได้อหาม กสิประมาณนี้กะเพิ่นได้เดือนหนึงกับสองมื้อพี่น้องมันก็เลยอีกลกหยานเนี่ยก็บ่ได้สิวานผู้อีกเนาะวัดแต่แรกๆกสิประมาณนี้แหล้วเนาะ พี่น้องหลังจากอันลกกาแล้วเฮาก็สิ
ขี่รถอีแตกเพิ่นก็
ขึ้นรถอีแท่งกันนะ
อือฮะ
<laughs> บ่เอา
เอาเบี้ยโล
ไป ขึ้นรถอีแท่งกันเด้อพี่น้องว้า
มันมันเป็นน้ำดินบ่มันคืองาม
อืม สามสิบกว่าปี
นี่นะพี่น้อง
เอาห้องคือ
ขึ้นรถอีแท่งกันนะจ้า
มันก็แพง
ไปพี่น้องไปต่อไปต่อไม่รอแล้วเด้อ
เสียภาษีเพีย
กับแห้งแล้วกันดาว
ห้าม หนาเจ้าเจ้าคือก็คือคนเดียวของข่อยน้อยเนี่ยตัวแตก
มันได้
อันนี้ลูกอ้ายพี่น้องลูกไอ้กาที่เป็นลูกกา
บ้านเฮากิน
ว้าไม่เลี้ยงคือมันนางสูงแท้โอ้ไปเด้อพี่น้อง
พี่น้องไปเด้อ
ขี่รถขึ้นไปเด้อ แทนแทนแทนนี่ ไปเมื่อเฮือนแล้วหาโมงแล้วพี่น้อง โอ้ยข่อยเห็นให้หน้าอันละข่อยสีดำมาถอยหน้าถอยหลัง <laughs> ให้ดอกดำหลายคน พี่น้องให้หน้าคือมันใหญ่เทให้หนึ่งจักไรลูกน่ะ เป็นสองไรคุณบอก ให้หนึ่ง
ไอ้นี่นะมันเห็นเลยน้ำน้ำน้ำท่วมหมดแล้วนะ
คุณบอก
น้ำสีแก้วได้นี่นะแม่บอก แก้วก็ได้ก็คือว่าได้ ฮะ เพื่อนนะ
น่าได้ขายค่าได้
ป้าดพี่น้อง
อยู่ทางพุ่นบ่เขื่อนน่ะ
ให้หน้าเพื่อนไหนใหญ่นะพี่น้อง สองไหลหูจักลูกให้นี่นะ
สาม
สามไหล <laughs> พี่
สามไรไปป่ายมาจ้ะ
เบี้ย
นี่
น้อง
เบี้ยให้
น้ำมันจะกลัวแหละ
สามไหลฝ่าย
เบี้ยให้หนึ่งน่ะ
เด้ผูก
พูนท้องไห้ผลไห้นะให้เงาบ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามันเงา
เออ
ไห้น่ะเกือบไรมันได้น่ะ
สามไหลฝ่ายพี่น้อง
อยู่หันมันไรกลัวท้องไห้เกือบเพราะท้องไร
สามไหลฝ่าย
นี่เห็นบ่น้ำมันมาหอ มันนี่ก็เรียบร้อย
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเป่งไปทางใดเนี่ยเบี้ยติดไว้
ของอีกา
เวลาห้องค่ะ
นี่มันได้
ป้าพี่น้องมาคงนะ มาคง
เรียกไปแม่ไปขี่รถจ้าคันน่ะ
<laughs> จ้ะ
อันนี้เราไป
คลิปนี้ก็สิไว้สำนี้เดี๋ยวตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วนั่งรถอีแทงเด้เฮาๆ
เสียสีเหลืองแม่ป่ะ
กะอยู่พี่นะโลกกะก็มาแต่สี่ห้าบาทนะพี่น้องเป็นมื้อนะวันละสี่ร้อยเนาะ
จ้างเป็นมือติ
กะแพงกว่าอยู่ลาวเนาะพี่น้องอยู่ลาวมีแต่อันตอนนี้จากน่ะบาทกว่าๆเนาะพี่น้อง บาทกว่าๆสองบาทเนาะแม่ถ้าแพงกันเลยเนาะ ถ้าเขตห้าให้กะดำดำหน้ากะวันละเจ็ดสิบแปดสิบวันละ ร้อยกว่าบาท ค่าวันละแสนกับสองร้อยนะแม่อยู่พี่ก็วันละสามร้อยพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สำนี้เด้อมีเรื่องในสามสิบแปดมัดเนาะพี่เนี่ย
มาเอาเด้อมันจะเลี้ยงมันลกกานะอู้ลกไว้จะนาย
กับดี ไปไป
ผู้ถือกะหาลกสำบายเลยพี่น้อง
กาลูกสมบัติดึงถืน แบบกาอันมันอันก็อยากเสียมยาไหมเนาะพี่น้องเพราะว่าเราอันนี้ ไอ้อ้ำหมอกัน จ้ะ
อย่าโซป้ามือนำพ่อปะ
แล้วก็ อันนี้เนาะ
ไป
เฮาก็สิเอาไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปมือห้ามน้ำซะก่อนจังลง
มาอันโลกาหน้าลุงเนาะโลการับจ้างอยู่ฝั่งไทยนะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดีจ้า พี่น้องสำหรับคลิปนี้ดิมกสิผากไว้สำนี้เด้อตกท้ายด้วยอาหารแลงเนาะแกงเห็ดปวกกับอันลวกหอยกับกี้เนาะพี่น้องแล้วก็ต้มยำไก่ที่ว่ามันเหลือมาแต่นาเนาะพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคนมื้อแรกของอาหารกินอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้าสบายดีเด้อ